รวมเกมหรรษาเรื่อง สิ่งแวดล้อมกับทรัพยากรธรรมชาติ
สวัสดีค่ะน้องๆ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมกับธรรมชาติกันไปแล้ว ในคาบเรียนนี้เราจะมาทำกิจกรรมเพื่อทดสอบความเข้าใจในบทเรียนที่น้องๆเรียนมาทั้งหมดกันนะคะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วก็เริ่มทำกิจกรรมสนุกๆได้เลยค่ะ น้องๆคงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทรัพยากรธรรมชาตินั้นหมายถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติให้น้องๆลองจำแนกภาพต่อไปนี้ดูนะคะว่าอะไรบ้างที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติ เอาละค่ะ หลังจากที่น้องๆรู้แล้วว่าทรัพยากรธรรมชาติคืออะไรบ้าง น้องๆลองมาทำกิจกรรมต่อไปดูสิคะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ทบทวนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม น้องๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมมีเรื่องอะไรบ้าง ให้น้องๆคลิกเพื่อลากภาพไปวางเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ สนุกกันหรือเปล่า หลังจากที่ทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมไปแล้ว น้องๆลองมาทำกิจกรรมปืนฉีดน้ำทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกันดูนะคะ ว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนั้นมีความสัมพันธ์กันแบบไหน ถ้าพร้อมแล้วไปสนุกกันเลยค่ะ หมดเวลาสำหรับคาบกิจกรรมแล้วนะคะน้องๆ อย่าลืมกลับบ้านไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ